ปลามีตั้งเต็มบ่อ เขาขี้ปลามาให้มันเยอะน้องโดมมันอิ่ม คนหาปลาในบึงบรเพชรอ่ะเขาทำปลาขายไหมเขาจะตัดหัวออก แล้วเขาก็มาเทให้มันกิน พอใจไหม โทรศัพท์ไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวตกน้ำน้องโดม อาหารริมบ่อของพี่นง หมูจุ่มวุ้นเส้น อันนี้ไม่ได้ให้ปลานะ คนเอามากินเอง <laughs> เดี๋ยวกินตำถั่วหมดก่อน มีน้ำหนึ่งขวด มีน้ำหนึ่งขวด สวัสดีจ้า สวัสดีไอเดียไอเดีย <laughs> ทักทายน้องบางออนเนาะ ทักทายน้องบางออนจากพี่ชมเนาะ พี่ชม น้องชม ชมจันทร์บ้านทุ่งเนาะ ชมจันทร์บ้านทุ่งไอเดียทำกิน ทักทายน้องบางออน สวัสดีเนาะ สวัสดีลูกโดมนะ ลูกโดมอยากดูปลาสวายน้องชม เพื่อนแท้สวัสดีค่ะ จากน้อง จากไอเดียทำกินนะคะ ไอเดียอาชีพทำกินเนาะ เลิฟ10จากน้องชม <laughs> มาวันนี้มีทั้งหมูจุ่ม มีทั้งตำแตง แล้วก็มี แก้วมังกรหนึ่งลูก มานั่งชิวๆอยู่ข้างบ่อ จะกินข้าวในบ้านแล้ว กลัวจะค่ำเหมือนเมื่อวาน น้องโดมไม่ได้เห็น วันนี้มีโอกาสได้ออกมา เถิบไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะน้องโดม เดี๋ยวโทรศัพท์แม่นงโลน ไม่น่าเชื่อจะกินหมด กินหมดเลยนะน้องออน เลี้ยง ปลาเลี้ยงน้องชม สำรวมปลาแต่ส่วนมากจะเป็นปลาสวาย สำรวม แต่ส่วนมากจะเป็นปลาสวาย บ่อนี้ปลาสวายเยอะ ก็จะมีนิลตะเพียนเนี่ยมีปลานิลมีปลาตะเพียนนั่นแหละ เลี้ยงปลาปีปีนึงก็จับ แต่ปลาชุดนี้ข้ามน้ำมาแล้วนะ ตอนน้ำมาพี่เขาเอาสวิงเขียว เอาสวิงล้อมไว้ไม่ให้ออกเนาะ เขาก็อยู่ในนี้ ข้ามน้ำมาน้ำหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่จับ ยังไม่ค่อยใหญ่ ใกล้ๆน้ำมานั่นแหละจะจับอีก น้ำมาก็เดือนกันยาน้องชม